พาหมามาเกลือปลา ไป โอ้โห ออกมาอีกแล้ว <coughs> มันได้ยินเสียงมาปลามัน มันได้ยินเสียงยางมาเนี่ยปลามันเริ่มอาละวาดละ พูดอะพูดอะ พูดอะ ขนาดได้ยินเสียงเนี่ยพี่น้องเอ้ย จักสิกินยังไงล่ะ อืม เอาเอาเลย เอาเลย เอามาเลย เอาเลย <laughs> คือเออตาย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  อืม พูดอะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาเอาเอา ลงไปไหม เออลงไปเล่นน้ำมันไป มันจะกินมึงอ่ะน่ะนะ อืม อืม เป็ดร้อยแปดสิบตัว <coughs> ซื้อร้อยแปดสิบตัวเหลือตัวเดียว เจ็ดปีแปดปีละเป็ด อายุยืนเด้อเป็ดนี่ก็เด้ ตัวนี้ประมาณแปดปีละ เป็ด นอกนั้นเรียบร้อย หมาแน่คนแน่ ตายเองแน่ ไปไหม ลุย กล้าลงบ่หั่นน่ะ อิ่มแล้วตัวหั่น ปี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  เหลือตัวเดียวมา สี่ห้าเดือนแล้วเป็ด บ่มีหมู่แล้วหมู่เป็นปลาดุก ยามใดมันหิวมันได้คาบมึงเด้อ ปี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  อ่าเป็ดต้องกินข้างบน เดี๋ยวมันขึ้นมา พอแล้วมึงอั่นกินกูย่างไร